Honda Accord ฮูเฮาปีศูนย์สอง ห้าหมื่นมีทอน พี่ๆว่าไงครับผม สวัสดีครับ ผมภูมิรถสวยกลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ฝนหยุดให้หน่อยนึงนะครับ ได้ทำคลิปกันต่อไปนะครับ แล้วก็ได้ review รถสวยๆให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้ชมกันนะครับ บอกได้เลยว่ารถคันนี้นะครับ เก่า และก็มือเดียวป้ายแดงสวยกิ๊บทั้งลำนะครับ วันที่เจอเจอเจ้านะครับ Accord ฮูเห่านะครับ เครื่อง สองพันสอง นะครับ ตัวท็อปเบาะไฟฟ้าปี ศูนย์สอง นะครับ ตัวนี้ได้เครื่องยนต์ วี แท็ก เรียบร้อยแล้วนะครับ บอกเลยคันนี้นะครับ สุดยอดมากๆเลยครับ คันนี้นะครับมาด้วยสีเทา silver นะครับ สวยๆขนาดนี้เลยนะครับกระจังหน้าโครเมียม ไฟหน้าเอกลักษณ์นะครับ ป้ายทะเบียนตรงรุ่นตรงปีเลยก็ว่าได้นะครับ เลขสวยด้วยนะครับคันนี้บอกเลยสุดแน่นอน ด้านหน้านะครับ ก็ยังว่าแบบสวยแล้วนะครับ เดี๋ยวเชิญชมด้านข้างเลยครับ คันนี้นะครับ บอกเลยว่าสีอ่ะสีสันเนี่ยเป็นริ้วรอยตามสภาพ แต่เป็นสีเดิมโรงงานนะครับนี่ครับคันนี้ครับแม็กเดิมโรงงานนะครับ ยางปีถือว่าใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็นี่ครับ สีสันก็บอกเลยว่า มีริ้วรอยขีดข่วนนิดหน่อยนะครับ แต่เพียงแต่ว่าคันนี้ได้เป็นรถสีเดิมนะครับ ชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเดี๋ยวเชิญชมเลยครับเรื่อยๆเลยนะครับ รถบอกเลยคันนี้นะครับ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงรถบ้านๆแท้ๆเลยครับนี่นะครับ โอ้โหตูดไฟท้ายอะไรก็สวยกิ๊บนะครับ เป็นรถที่น่าใช้คันหนึ่งนะครับ แล้วก็ได้ปีศูนย์สองด้วยคันนี้นะครับ ข้างนี้สวยวิ้งนะครับ <laughs> ข้างนู้นแบบหลับตาข้างหนึ่งนะมองในข้างนี้นะ ภายนอกนะครับยังสหราศีขนาดนี้เดี๋ยวเชิญชมภายในครับ มีไฮไลท์แน่นอน ย้ำนะครับ รถคันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงภายในเบาะหนังตึงเปรี้ยไม่มีขาดนะครับ แอร์ออโต้นะครับ ปีศูนย์สองเครื่องเล่นวิทยุใช้ได้นะครับ เลขไมล์คันนี้แค่ สองแสนสามหมื่นเจ็ดพัน กว่ากิโลเท่านั้นนะครับ บอกเลยภายในสวยกิ๊บครับอันนี้ ภายในแบบสุดจริงๆอะครับนะมีที่ล็อกกันขโมยให้ด้วยนะจ๊ะ ไม่ต้องกลัวรถหายนะครับคันนี้นะครับ แล้วก็ได้เบาะฝั่งคนขับปรับไฟฟ้าด้วยนะครับ บอกเลยว่าคันนี้ book service ทุกอย่างครบหมดนะครับ ภายในนะครับ สุดขนาดนี้นะครับฝ้านู่นนี่นั่นนะครับ สะอาดมากรถคันนี้บอกเลยนะครับเพราะเจ้าของเดิมรักษาอย่างดี เดี๋ยวเชิญชมห้องเครื่องกันเลยดีกว่า ไปบอกเลยว่าถ้าเปิดห้องเครื่องคันนี้ให้ชมนะ เตรียมตังรอได้เลยนะครับ สุดแน่นอนคันนี้นะครับอ่ะเชิญเลยครับทุกท่าน คันนี้นะครับ เป็นรถปีศูนย์สองก็จริงนะครับ คุณดูครับฝากระโปรงเดิมโรงงานน็อตไม่ขยับคานหน้าเดิมนะครับ นี่ดูเลยครับ สติกเกอร์โรงงานอยู่ครบ เพจเดิมนะครับ เครื่องยนต์ใส่กิ้งนะครับ บอกเลยคันนี้นะครับ ได้เป็นเครื่อง สองพันสอง วี แท็ก เรียบร้อยแล้วนะครับ บอกได้เลยว่าเครื่องตัวนี้เป็นเครื่องยอดนิยมณตอนนี้เลยนะครับ และก็ย้ำนะครับรถซื้อรถที่ภูมิรถสวยนะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอน โอ้โห ผมเชื่อว่าใครๆหลายหลายหลายคนนะครับดูเครื่องไปแล้ว อยากฟังเสียงเครื่องกันใช่ไหมครับ เชิญฟังให้เต็ม รูหูเลยจ้า อันนี้ไม่ได้พูดอย่างนี้อย่างนี้ครับ สตาร์ทเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณดูเสียงเครื่องยนต์เลยครับ โอ้โห นิ่งกริบอะครับ เครื่องไม่มีสั่นเพราะรถคันนี้ไม่เคยติดแก๊สมาก่อนนะครับ เจอสภาพนี้เข้าไปเป็นไงครับ มี แอร์ บี เอส บอกแล้วว่าสโลแกนของภูมิรถสวยนะครับ เครื่องต้องนิ่งเงียบและก็ไม่มีเยิ้มนะครับ เข้าตำราแน่นอนคันนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตดับเสียงเครื่อง และก็มาฟังเสียงราคากันว่า ห้าหมื่น มีทอนมันจะเท่าไหร่นะครับไป สวยจริงๆคันนี้ครับ แล้วก็ลืมบอกไปแบตเตอรี่ได้ลูกใหม่ด้วยนะจ๊ะ ย้ำนะครับ คันนี้นะครับเป็นเจ้า Honda Accord นะครับ เครื่อง สองพันสอง วี แท็ก เรียบร้อยแล้วนะครับ ปี สองพันสอง นะครับ สีสันก็จะมีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานนะครับ เพราะคันนี้ได้รถได้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ สีเดิมโรงงานนะครับ ผมบอกเลยว่าสุดแน่นอนนะครับ และก็เจ้าของเก่านะครับ ได้ดูแลรักษารถคันนี้อย่างดีนะครับ คันนี้นะครับ ผมขอเสนอราคาขายแค่ สี่หมื่นเก้าพัน บาท ย้ำ สี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ ใครกำเงินอยู่ตอนนี้รีบมาให้เร็วนะครับ เพราะรถสวยๆดีๆแบบนี้มีที่ภูมิรถสวยที่เดียวนะครับสำหรับใครจะติดต่อเรานะครับ ติดต่อได้ทางเบอร์โทรศัพท์ Facebook YouTube หรือว่าจะเป็น TikTok นะครับ บอกเลยติดต่อเราได้ทุกทางนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก่อนที่ฝนจะมานะฮะภูมิรถสวยต้องกลับลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ